ก่อนจะทักทายนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ นี่ครับผม วัวเยอะกว่าเดิมอีกนะครับผมมารอบนี้นะครับ ดูครับผม นี่ คุณแตวไปเอาวัวมาเพิ่มอีกนะครับ เต็มคอกแล้วนะครับผมตอนนี้ แทบจะไม่มีที่เก็บแล้วนะครับวัวนะครับผมโอ้โห ต่อเติมคอกไปฝั่งนู้นด้วยนะครับเนี่ย เพิ่มช่องไปอีกนะครับผม โอเคสวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะเอลซีบุฟ้าค่ะ
ครับผมบอกพิกัดสักหน่อยครับ
บ้านตารามตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจ้ะเอามาเพิ่มอีกสอง
เพิ่มอีก2
เอาสองแม่จ้ะก็ ถ้ามีงบก็อยากได้เยอะนั่นแหละแต่ว่าที่ คอกเรามันแคบ
มันแคบ
แต่เราก็พยายามอยากในใจมันก็อยากได้เยอะนะเนาะแต่ว่า
โอ้โหสุดยอดเลย
ก็มันสถานที่มันไม่ค่อย
เอื้อมหน่วย
เราไม่มีใช่เราไม่ค่อยมีสถานที่
ครับผม
แต่พยายามจะคงจะถ้ามีก็คงจะต่อไปอีกนั่นแหละ
ต่อไปฝั่งนู้นอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่ครับผมดูครับ
ต่อให้ยาวไปถึงโน่นเป็นให้มันเป็นรูปตัวยูไปอย่างเงี้ย
ครับ
นั่นแหละ
ต้องบอกว่าราคาถูกก็รีบเก็บเข้าไว้
ใช่
นี่ครับผม นี่คือมุมมองของนักธุรกิจนะครับ
นั่นแหละ
นี่แน่นอน จะทำอะไรครับเนี่ย
พอดีไอ้วัวมันคลอดลูกเมื่อวานแล้วเราก็จะมาทำ
ครับผม
จะผสมเพื่อไปเสริมในเรื่องของให้นมลูก
ครับ
ไปเสริมเพื่อบำรุงลูกด้วยบำรุงน้ำนมแม่ด้วย ก็เลยมาทันพอดีจะผสมให้ดู
จัดไปครับผม
ว่าเราจะทำอะไรนี่อันนี้รำ
อันนี้เป็นสูตรของทางฟาร์มเลยใช่ไหม
นี่รำละเอียดใช่ใช่ใช่ แล้วนี่กากน้ำตาล
ฟาร์มนี้กากน้ำตาลนะครับ
อย่าผสมให้แม่มันกิน
ครับ
อันนี้สูตรไม่ตายตัวแล้วแต่ว่าอยากใส่เยอะใส่น้อย
แล้วแต่ความชอบไป
ใช่
นี่แต่ทำแบบนี้ประจำสำหรับแม่วัวใช่ไหม
ใช่แม่วัวคลอดใหม่เราช่วยไปบำรุงเพื่อไม่ให้แม่วัวเขาโทรมมากเกินไป
ครับผม
และก็ช่วยเรื่องบำรุงน้ำนมลูกด้วยเติมน้ำเปล่า
ครับ ต้องดูแลตั้งแต่เบื้องต้นแบบนี้นะครับผมวัวจะได้กลับสัตว์ไว้ด้วย
ใช่ อีกอย่างหนึ่งเราเพื่อไปกระตุ้นให้น้ำนมเขา
ดี
ดีขึ้นแล้วลูกอันนี้กินดีมีชัย
ครับผม
กินดีมีชัย แล้วเราจะใส่ กินดีมีชัยเข้าไปด้วย
นี่ครับผม
นี่ใส่ไปเลย
ครับ
คนเข้ากัน
คน
ได้
สูตรไม่ตายตัวนะครับย้ำแบบนี้
ไม่ตายตัว
นี่ครับผม
แค่นี้แหละ มันก็ให้เขากินเลย
นะดูครับ อันนี้วัวเพิ่งคลอดใหม่นะครับผมเมื่อวาน
ทอดมา
นี่
ลูกเขาแข็งแรงมากเลย
คลอดง่ายไหม
คลอดง่ายคลอดเอง
ครับผมนี่ครับผม ปัญหาในการคลอดไหมวัวที่นี่
สายเล่ ไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลย
ใช่
แน่นอนจริงครับ
คลอดง่ายแล้วรกตกเร็ว
ครับ อม
ฟื้นตัวเร็ว
แม่วัวไม่ดุเลยนะครับเนี่ย
ลูกกินนมลูกกินนมลูกกินนมได้เร็วไม่พอถึง15 นาที10 นาทีก็ลูกกินนมเลย
ครับผม
แข็งแรงมาก
ได้ลูกตัวเมียด้วย
ใช่
แน่นอนจริงๆลูกพ่อไหนครับนี่
พ่อสกอต
อ๋อเจ้าสกอต
ใช่
ชาโรเล่นะครับผมเจ้าสกอตนะครับ ส่วนใหญ่คุณแตวก็จะผสมเนี่ยชาโรเล่อยู่แล้วเนาะ
ใช่ ส่วนสายเนื้ออยู่แล้ว
นี่ครับ ครับ
ทางฟาร์มจะใส่แต่สายเนื้อ
ครับ เดี๋ยวให้ดูกินแป๊บเดียวนะครับผมหมดแล้ว สูตรนี้นะครับผมต้องระวังแม่วัวนิดนึง นี่โอ้โห แม่ลูกใหม่เนาะธรรมดาครับ
ของลูก
ห่วงลูกครับผม ดูลูกวัวครับ เต็มคอกเลย
แข็งแรงมากลูกวัว
ครับผม ฝั่งนี้กำหนดคลอดตอนไหนครับเนี่ย
อันนี้มันที่27 เดือน 7เดือนนี้แหละตัวนี้คลอดเดือนนี้ใช่
โอ้เดือนนี้เลย โอ้โหนี่ครับ
ตัวนี้คลอดเดือนนี้
ครับผม
ทางฟาร์มได้ตัวผู้ตัวเมียไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ครับผม
แล้วแต่ว่าจะได้ตัวผู้ตัวผู้ก็ดีนะ
ครับ
เพราะว่าเราเอาแม่พันธุ์มาเยอะแล้ว
ถ้าผมถามคุณแต่แบบนี้ตำหนิวัวเนี่ยที่เขามีมาตั้งแต่นมนานอ่ะสำหรับพวกนายฮ้อยหรือว่าอะไรในการซื้อขายมีไว้เพื่ออะไรครับถามคุณแต่อย่างนี้เลย
ถ้าทางฟาร์มเนี่ยไม่ได้โจมตีใครนะไม่ว่าพวกนายฮ้อยอะไรเราไม่ได้ไปว่าเขาแต่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนของทางฟาร์มนะ
ครับ
เราคิดว่านะว่าถ้ามีตำหนิอ่ะพวกนายฮ้อยอันนี้ทางฟาร์มเจอปัญหาเลยมันมีติ่งนม วัวมีติ่งนม
ครับผม
แต่ทางฟาร์มไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่า มันจะมีติ่งมีอะไรนะเพราะว่าเราขายเนื้อ เราเอามาขายเนื้อใช่เรามาขายเป็นเนื้อเพราะเราถ้ามันเป็นอะไรเหมือน
เราขายเป็นเนื้อไป
แม่เนี้ยดูเล็บเขาได้เลย
ครับผม
ถ้าพ่อค้ามาเขาจะบอกว่า เล็บเขาบานเล็บโน่นนั่นนี่ตำหนิของเขาคือเล็บตัวเนี้ยคือเล็บ
อ่า อ่าครับผม
แต่ทางฟาร์มเราไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเลี้ยงแม่เอาลูก
อืม ครับผม
เพื่อขายเหมือนว่าเรามาทำแบบเป็นธุรกิจเนาะ
ครับ
เป็นธุรกิจที่ว่าเอาใส่ลูกมาเพื่อใส่เนื้อ
ครับผม
เพื่อเราเพื่อ การ บริหารจัดการของเราด้วยแล้วก็เพื่อขายเอาพูดง่ายๆเนาะ
ครับผม
เพื่อขายไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้มาซีเรียสเรื่องว่าตำหนิโน่นนั่นนี่เราไม่ได้คิดแต่นายฮ้อยเขาจะคิดว่า เพื่อนายฮ้อยเนี่ยส่วนมาก ซื้อวัวจะ มาติว่าเนี่ยเล็บอย่างงู้นนมมีติ่งอย่างนี้
อืม อืม
แต่ในความคิดของเรานะไม่ได้โจมตีนายฮ้อยนะแต่ในความคิดของเราเพื่อกดราคาวัว
ครับผม
ยิ่งราคาวัวถูกตอนนี้ด้วยนะ เขาก็ยิ่งมาบอกว่าวัวเป็นโน่นนั่นนี่เพื่อติราคาเพื่อให้ได้ราคาลงอีก
ครับ
อันนี้ความเชื่อของเราในฟาร์มแล้วก็เคยเจอประสบปัญหานี้มาด้วยตัวเองแล้วก็เลยพูดได้ว่าเขาติเราก็เลยบอกนายฮ้อยว่าคนที่มาซื้อก็เลยบอกว่า
อืม
วัวคุณเอาไปทำอะไรไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์หรือว่าคุณเอาไปทำเนื้อเพราะว่ามันเป็นตัวผู้ใช่ไหม
อ่า อ่า มันต้องคุยกันอย่างนี้ก่อน
ใช่
ครับผม
เพราะว่าคุณจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์หรือคุณจะเอาไปทำเนื้อถ้าคุณเอาไปทำเนื้ออย่างสมมติว่า
อืม
มันเป็นที่เล็บมันเป็นที่โน่นนั่นนี่นิดเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันกระทบกับเนื้อไหม
นี่ตรงมากตรงใจมาก
มันกระทบกับเนื้อไหมเราว่ามันไม่กระทบ
ครับผม
ถ้าเราเจอนายฮ้อยแบบนี้มาซื้อนะเราบอกว่าคุณไปไกลๆเลย
นี่
เราไม่ได้สนใจว่าคุณจะซื้อของเราไม่ซื้อแค่วัวมีตำหนินิดนึงแล้วคุณก็มาติเพื่อกดราคาของชาวบ้าน
อืม ครับผม
อีกอย่างหนึ่งอ่ะชาวบ้านเลี้ยงมันก็ไม่ได้ว่ามันง่ายเนาะการเลี้ยงวัวน่ะเจอไอ้ปัญหานี้มาบ่อยเวลาพ่อค้าไอ้วัวเราไม่ได้เอาไปขายตามตลาดเนาะมีแต่พ่อค้ามาดูเสร็จก็มีแต่พ่อค้าที่จะ
ครับ อืม
เพื่อนฝูงที่อยู่ในเหมือนว่าอยู่ในกลุ่มอ่ะ
ครับ
มาซื้อพวกไอ้ตัวผู้ไปทำไปคุ้นอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นเขาไม่ค่อยติหรอกแต่ถ้าพ่อค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยเดินดูวัวปุ๊บวัวนี้เป็นอย่างนั้นวัวนั้นเป็นอย่างนี้ขามันเป็นขาสิงขาอะไรของเขาก็ไม่รู้
อืม
ไอเราคนเลี้ยงวัวเราก็ไม่ค่อยรู้จักบ่ไอพวกขาสิงขาอะไรน่ะ
สุดท้ายเอาไปขายเนื้ออยู่ดี
แล้วก็จะ ขายเนื้อ
อ่า
ก็เลยบอกว่า คุณขายเนื้อหรือคุณจะขายเล็บวัวหรือคุณจะขาย ขาวัวไอ้ที่เป็นขาสิง
ผมถามแบบนี้อีกอย่างหนึ่งหัวดอกหางด่างอะไรอ่า
เนี่ยหัวดอกเนี่ยเห็นไหมแต่หางเขาไม่ด่าง
<laughs> ครับ
พี่ว่าไม่มีผลสำหรับพี่เลย
ไม่ได้มีผลหรอกครับ
ไม่มีผลอะไรเลยพี่บอกว่าใครเอาวัวมาขายพี่นะชาวบ้านเนี่ยที่พี่ซื้อมาเพิ่มมาเนี่ย มันมีตำหนิทุกตัวบางตัวมีติ่งนมบางตัวนู่นมีนี่มีนั่นพี่ไม่ซีเรียสเพราะว่าพี่เลี้ยงเอาลูกเพื่อทำเนื้อเพราะว่าทางฟาร์มเลี้ยงเพื่อขายเนื้อ
ครับ ครับผม อืม
เลี้ยงเพื่อเอาลูกมาเพื่อทำเนื้ออย่างเดียวเพราะเราใส่เล่ใส่พวกบีฟมาสเตอร์ใส่พวกแองกัสเข้าไปเนี่ยเราไม่ได้สนใจว่าวัวจะมีตำหนิอะไรนี่ไม่ได้มีปัญหากับฟาร์ม
ครับผมอ่า
ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับฟาร์มทั้งนั้นวัวตำหนิเราเลี้ยงเราดูวัวบางทีก็บอกโอ้ยวัวไอ้ตำหนิอย่างนี้เลี้ยงยากนู่นนั่นนี่
อืม ไม่ได้เกี่ยวเลยครับ
แต่เราว่า ไม่เกี่ยว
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 อืม
มันเกี่ยวคนเลี้ยงมากกว่า จริง
<laughs> นี่จริงจริง
จริงมันเกี่ยวที่คนเลี้ยงมากกว่า
อ่ะอีกอย่างขวัญตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น นะนี่คุณแตวหัวเราะเลย
ไอ้เรื่องขวัญเหมือนกันไหนมีคนมาทักมานู่นนั่นนี่ เราบอกว่าถ้าคุณเชื่อแบบไหนคุณก็จะได้แบบนั้นแหละ
อืม
ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเลี้ยงวัวพวกนี้แล้วเลี้ยงวัวแล้วคุณจะทำให้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้อะ
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับตำหนิอะไรทั้งสิ้นแหละไม่ได้ว่า ที่ว่ามันเป็นตำหนิโน่นนั่นนี่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าจะเลี้ยงวัวได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ไหม
ครับผม
แต่ทางเรานะมันไม่มีปัญหาเรื่องตำหนิอะไรทั้งสิ้นแหละแต่ว่า
อืม
ถ้าคุณอยากให้อ้วนท้วนสมบูรณ์ต้องเลี้ยงเขาให้ดี
ครับผม
ดูแลเขาให้ทั่วถึง
อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณจะดูแลแค่นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็บอกโอ้ดูแลดีแล้วดูแลดีแล้วไม่ใช่หรอก
ครับผม
ถ้ายิ่งวัวราคาถูกขนาดนี้ด้วยนะ
ครับ
ต้องเลี้ยงเขาแบบให้อ้วนท้วนสมบูรณ์
อ่า
แต่ทุกวันนี้ทางฟาร์มเหนื่อยมากเลย
อืม
เหนื่อยเพราะอะไรรู้ไหม เหนื่อยเพราะกินดีมีชัย
อ่า
<laughs> พอกินดีมีชัยปุ๊บโอ้โหวัวกินทั้งวันกินไม่เลือกกินทั้งวันกินดีจริงๆ
อ่า อืม ครับผม
ผลเสียของกินดีมีชัยเนอะจะบอกเกษตรกรเนอะไม่ได้ว่ามีแต่ผลดีเด้อจะบอกให้
มันหิวเกิน
ผลเสียของเขาคือวัวกินดี
<laughs>
เจ้าของเหนื่อยนี่คือผลเสีย
ครับผม
<laughs> เจ้าของเหนื่อยมากขึ้นเพราะว่าต้องหากินเยอะๆต้องหากินพอเขากินได้เยอะกินได้เยอะกินได้บ่อยขึ้นกินได้ดีขึ้น
อ่า อืม ครับ
วัวอ้วนท้วนสมบูรณ์อันนี้คือความสุขของเจ้าของแต่มันจะเหนื่อยเพราะว่าวัวมันกินไม่เลือกอะไรมันก็กินให้กินอะไรก็กิน
ครับผม ครับ อ่า ครับ
ฉะนั้นต้องกินดีมีชัย
นี่
จริงๆ
ครับผม
ขนาดพี่ผสมน้ำไอ้บำรุงน้ำนมวัวพี่ยังใส่เลย
นี่
พี่ใส่เห็นเลยเนี่ยใส่อย่างเงี้ยพี่ให้กินบำรุงอย่างนี้ทุกวันเนี่ยทำอย่างนี้ให้กินวันละ2
ครับผม
ครั้งเช้าเย็นพี่จะให้กินเช้าเย็นผสมให้กินเช้าเย็นนะลูกเขาจะแข็งแรงด้วย
สมบูรณ์
แม่เขาก็ไม่โทรม
ครับผม
แม่เขาไม่โทรมหรอก
อ่านี่
เนี่ยแม่เขาอ้วนอยู่อย่างเงี้ยมันจะเนื้อมันจะอยู่แบบนี้แหละ
ครับผม ครับผม
ลูก 5-6 เดือนได้แม่ก็ไม่โทรม
อ่า ครับ
ลูกดูดนมขนาดใดแม่ก็ไม่โทรม
และที่สำคัญคือกลับสัตว์ไว้ด้วย
กลับสัตว์ไวมากเนี่ยก็ดูตัวเนี้ยเดือนกว่าแค่นั้นแหละ
นี่ ครับผมสุดยอดจริงเลี้ยงวัวนะครับผม
เดือนกว่า ใช่
อ่ะเข้าถึงตำหนิต่อเลยครับผม นี่คือสิ่งที่ผมพยายามทำว่าคือคนยกเลิกได้แล้วพวกเรื่องตำหนิพวกอะไรต่างๆนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ไม่ควรไม่ถ้าคุณจะเลี้ยงวัวเพื่อ ทำธุรกิจหรือทำแบบค้าขายหรืออะไรแบบเนี้ย
อืม
คุณไม่สมควรไปเอาไอ้เรื่องแบบตำหนิมา
มาอ้างไหม
อ้างหรือมาเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลี้ยงวัว
อ่า
มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้น
ครับ
อย่างพี่ว่าไม่มีผลกระทบอะไรทั้งสิ้นเพราะว่า วัวทุกตัวเนี่ยตัวนี้มีตำหนิเหมือนกันลูกที่เกิดมา
อ่านี่ครับผม
เนี่ยตัวเนี้ย ดูอะ ดูเนื้อหนังเขาอะ
อืม
พี่ยังบอกว่ามันเนี่ยเขาตำหนิเนี่ยมีห้านมห้าติ่ง
นมห้าติง
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ไม่ได้เกี่ยวไม่มีผลกระทบเอาเปรียบง่ายๆ
ครับผม
สมมุติว่าพ่อแม่มือด้วนขาด้วนเกิดมา
อืม
ถ้าใส่พ่อพันธุ์ดีเกิดมามันก็อาจจะไม่มี พันธุกรรมที่ด้วนนะ
ครับ
อาจจะสวยหล่อเหมือนพ่อเขาอะไรเงี้ยมันไม่มีหรอกไอ้ที่ว่า พี่ว่ามันไม่เกี่ยวข้องมันไม่เกี่ยว
ครับผม
พี่ไม่ได้มาพูดเรื่องตำหนิอะไรทั้งสิ้นแหละ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งสโลแกนที่บอกว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน อ่า
จะถูกจะแพงจะแดงไว้ก่อนแดงไว้ก่อนนี่ไม่ใช้ไม่ได้กับพี่หรอก
อืมครับผม
เพราะทางฟาร์มไม่ได้ ถ้าอันนี้ไม่ได้ไปโจมตีใครหรือไม่ได้ไปพูดไม่ได้ไปพาดพิงถึงคนใช่อันนี้คิดในมุมมองของตัวเราเอง
อ่า เป็นการ สะท้อนตรงๆครับอ่า ครับผม
อันนี้ไม่ได้ไปพาดพิงถึงคนอื่นนะเพราะว่าในมุมมองของตัวเราเองอ่ะเราชอบสายเนื้อ
อืม ครับผม
ชอบสายเนื้ออยู่แล้วชอบเล่ชอบแองกัสชอบอะไรอย่างนี้แหละแต่บรามันเราก็ชอบแต่ถึงจะแดงถึงอะไรเราไม่ได้เกี่ยวข้องตัวนั้น
ไม่ได้เกี่ยวกับสีเลย
ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับสี คุณเลี้ยงยังไงก็ได้บามั่นถึงคุณชอบว่าแดงแดงแต่คุณเลี้ยงเขาไม่ดีให้กินไม่อิ่มอ่ะ
พร้อมกรอง
ก็พร้อมกระรองแล้วมีราคาตรงไหนล่ะ
อ่า
แล้วมันเพิ่มราคามาจากตรงไหนล่ะ
ผมเห็นติเรื่องนี้ด้วยคุณแตว วัวขาววัวแดง
<laughs> ตอนเนี่ยพูดเรื่องนี้พี่จะพูดให้ฟัง
อ่า
ตอนแรก ในฟาร์มพี่เนี่ย พี่ส่วนตอนแรกอะวัวขาวมันจะถูกกว่าวัวแดงตอนที่พี่ซื้อมาใหม่ๆ
ครับผม บางทีผมก็ตลกนะ
พี่ พี่ก็เข้าใจว่าเฮ้ยวัวแดงมันแพงว่ะเขาก็ขายวัวขาวให้พี่ถูกหน่อยใช่ไหมพอถูกหน่อยพี่คิดว่าเอ้าอันนี้พูดแบบภาษาชาวบ้านเอ้หาแล้วถ้ากูเอาวัวขาวมาแล้วกูใส่แดงอ่ะ
อืม เออ
แล้วมันจะไม่ได้แดงเหรอแล้วมันถูกหน่อยจะเป็นไรแล้วถ้าใส่แดงมันก็ได้แดงมาใช่ไหมล่ะเนี่ยวัวพี่ตัวขาวอย่างเงี้ยใส่มาก็แดงอย่างเงี้ย
<laughs> อืม <laughs>
แล้วมันมีผลอะไรพี่ว่าไม่เกี่ยวอะไรเลยใช่
เออ นี่ตรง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 วันนี้ตรงใจผมมาก
แล้ววัวขาววัวแดงอ่ะถ้าวัวแดงคุณเลี้ยงแบบทิ้งขว้างขาวเป็นโครงอ่ะ
อืม
เป็นโครงมาเลยอ่ะแล้วคุณไปขายเทียบราคากับวัวขาวแล้วอ้วนวัวแดงแต่ผอมคุณคิดว่าเขาจะเลือกอะไร
อืม อ่า
เลือกตัวไหนอ่ะ
ครับผม
ยิ่งทุกวันเนี่ยวัวตกราคาตกด้วย ราคาตกด้วยแล้วก็ ราคาตกด้วยแล้ววัวผอมอ่ะ แล้วกว่าคุณซื้อมาเพื่อขุนเนี่ยเพื่อจะให้มันอ้วนเนี่ยมันไม่ได้เรื่องง่ายนะ
อืม ครับผม ไม่ใช่ง่ายเลย
ไม่ใช่ง่ายเลยถ้าคุณ
ครับผม
ถ้ามือใหม่ด้วยไม่เคยมีประสบการณ์อะไรด้วยแล้วเลี้ยงแบบ ไม่ได้ศึกษามาก่อนเงี้ย
ครับ
แล้วมันไม่ได้มันพี่ว่ามันไม่เกี่ยวแดงขาวพี่ว่าอยู่ที่การเลี้ยงมากกว่า
อ่า โอเคสำหรับเรื่องเนื้อนะครับผมสิ่งที่ผมมองว่าควรเป็นตำหนิก็คือเรื่องเป็นลัมปีนะ
ใช่
อันนี้คือเรื่องตำหนิจริงๆ
ไอ้ลัมปีใช่ใช่
เพราะมันเกี่ยวกับเนื้อโดยตรง
ใช่ลัมปีนี่สำคัญพวกขาสิงพวกอะไรเนี่ยพี่ว่ามันไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเรื่องพวกไอ้เป็น
อ่า
lumpy skin
ลัมปีอืม
มันจะมีปัญหาเรื่องเนื้อใช่ไหมเพราะเราขายเนื้อแต่ถ้าเป็น
เรื่องเนื้อครับผม อ่า
lumpy skin แล้วมันเป็นแค่ตุ่มสองตุ่มนะ
ครับ
ทางเราแนะนำให้คุณผสมกินดีมีชัยกับน้ำพ่นเลย
อืม พ่นเลย
เมื่อเช้าพี่ก็พ่นนะ
ครับผม
พี่ใส่น้ำปุ๊บเทกินดีมีชัยแล้วเอาเครื่องพ่นพ่นเลย
ครับ
แล้วช่วงเนี้ย มันเป็นแมลงวันด้วยแต่ถ้าเราใช้พวกนี้ปุ๊บ มันไม่ค่อยมีเห็นไหม
ครับผม
แมลงวันส่วนมากมันจะไปทำไอ้ให้วัวมันมีน้ำตามันไป
อืมไปตอมนั่นแหละ
แถวตามันใช่แล้วมันจะมีน้ำตาไหล
ครับผม
แต่เมื่อเช้าพี่พ่นไหนผสมกินดีมีชัยพ่นเลย
ครับผม
อีกอย่างหนึ่งมันเพื่อไปไอ้ไม่ให้แมงหรืออะไรนี่ไปเกาะหรือไปนี่มันช่วยได้เยอะนะ
ช่วยได้เยอะครับ
กินดีมีชัยไม่ใช่ให้แต่วัวกินอย่างเดียวนะ
ครับ
พ่นได้ด้วยบอกเกษตรกรพ่นได้ด้วย
อืม
พ่นได้เพื่อไอ้ผิวพรรณของเขาขนของเขาด้วย
ครับผมนี่
อันนี้แหละที่เราอยากบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะให้กินได้อย่างเดียว เราผสมน้ำพ่นวัวได้อีก
ครับผม
แล้วช่วยลดการเรื่องพวกแมลงหวีแมลงวันที่มาตอมวัว
ครับ
อันนี้คือปัจจัยสำคัญโรคมันเกิดจากแมลงด้วย
อืม
ถ้าเรามีตัวเนี้ยมันก็หายห่วงไปหลายอย่างทั้งโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
ไม่รู้โรคอะไรแต่โรคอะไรไข้ขาแข็งตอนนี้มากับฝนมากับอะไรเงี้ยพวกแมลงวันมาเยอะแต่ถ้ามีตัวนี้ได้สบายไป10
ครับผม
อย่าง
เอาเป็นว่าถ้าเป็นสายเนื้อคุณแบบดูแลเนื้อเขาให้ดีนะว่าห้ามเป็น
ใช่
lumpy เด็ดขาดเลย
ใช่
เกี่ยวกับเนื้อเพราะว่าผมเข้าใจเลยว่าซื้อวัว lumpy ไปแล้วต้องลดราคานิดนึงเพราะว่าเนื้อมันเละมาอาจจะไม่สวยอืมจริงจริงจริง
อันนั้นมันเรื่องจริงใช่อันนั้นเรื่องจริง
โอเค
แต่ถ้าวัวเราพอวัวเราน่ะ ตัวหนึ่งที่เกิดมาปุ๊บ วัคซีนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ตั้งแต่แม่เขาเริ่มตั้งท้องเราต้องดูแลตั้งแต่ตอนนั้น
ครับผม
แล้วก็พวกวัคซีนพวก lumpy skin อะไรถ้าเขามาฉีด ถ้ามีทุกวันเนี่ยมันมีหมอเดินออกมาฉีดอยู่แล้ว
ครับผม
ทั้งพวก lumpy ไข้ขาแข็งอะไร พวกวัคซีนอะไรเนี่ยเขาจะออกมาฉีดอยู่แล้วเอาตัวไม่กี่บาทหรอกอย่าไปเสียดายตังค์ในจุดนั้นเราฉีดไปเถอะ
อืม ครับ นี่ สุดยอด
เพราะว่าลูกวัวแต่ละตัวออกมาปุ๊บมันก็เป็นผลกำไรของเราอยู่แล้วไงเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีตั้งแต่อยู่ในท้องแล้วก็ออกมา
ครับ นี่
ถ้าเราดูแลไม่ดีลูกอ่อนแอ lumpy skin เกิดขึ้นมา แก้ไขทีหลังมันลำบากเลย
นี่โอเคประมาณนี้นะครับผมวันนี้คุณแตวก็พูดตรงใจผมหมดเลย
นั่นแหละ
<laughs> นี่ครับผมสะท้อนหมดเลยเหมือนได้ระบายด้วยใช่ไหม
ใช่ระบายด้วย
<laughs> โอเค
ระบายด้วย เพราะว่าช่วงนี้มันวัวราคาถูกเกษตรกรเราก็ช่วยกันดูแลเรื่องวัวไอ้วัวของเราให้ดี
ครับ
มันคงจะไม่ถูกตลอดไปหรอก
อืม
ที่จริงแล้วก็อยากให้กำลังใจเกษตรกรทุกคนเลยเราก็ประสบปัญหาเหมือนกัน
อ่า
ไอ้ยิ่งเราประสบปัญหาตอนนี้วัวมันถูกถ้ามีที่มีทางเราก็อยากจะซื้อเพิ่มขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เราประสบปัญหาเรื่องที่ทางเรามันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ มันน้อยแต่ว่าเราก็อยากได้วัวเยอะๆ
ครับ
เพราะว่าถึงจะถูกได้ แต่เราก็เลี้ยงเขาให้ดีที่สุด
นี่
เพราะว่ายังไงเราก็เลี้ยงวัวเอาลูกแล้วก็เลี้ยงวัวขายเนื้อ
ครับผม
เราไม่ได้มาเลี้ยงวัวเพื่อจะทำแบบวัวสวยงามไม่ให้มีตำหนิโน่นนั่นนี่ เราไม่ได้เลี้ยงแบบนั้น เพราะเลี้ยงขายเนื้ออยู่แล้ว
โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณแตวครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ